สาวนุ่นดัมซิ่งอัดดินมาเต็มกล่องนะคะ เดี๋ยวเพื่อนสาวนุ่นจะสั่งลงเองเลยนะคะ เสียบี นะ กุญแจรถล่ะถอดบ่
ใครขับเนี่ย
สาวนุ่น
สาวนุ่นขับเองเหรอ แบกเต็มที่เลย
อัดดินมาเต็มกล่องนะคะเราอัดดินให้เต็มกล่องเลย เอาไปไป ถอยถอยถอย ถอยอีก ขับแรงๆหน่อยชิดหน่ายเห็นคันเร่งเป็นหนาผัวน่ะนะเป้าเหยียบแห้งๆเด้ เออ โอ้ เออ โอ้ย สั่งแม่สั่งแม่นั่น ก็ลงอันไว้ หัวด้วย หัวด้วยเลื่อน
ขึ้นไหมวันนี้เนี่ย
ยก ดำขึ้นดำใหม่ให้ฝาท้ายมันดัน เสียท็อป ขอลองขับรถ สาวนุ่นขึ้นนะคะว่าจะขึ้นไหม
เอาเปลี่ยนคนขับแล้ว เสียท็อปขึ้นเองเลยครับ
รถคันเดิม แต่เปลี่ยนคนขับ
สาวนุ่นเราปิดกันแป๊บ
เดี๋ยวเสียท็อป คนสิครับนี่แม่นลูกศิษย์สร้างเอี่ยวบ่นี่
เอาให้สุดครับยกอีกก่อน เอายังไงครับเอายังไงครับ
มาดูเสียท็อปลองเจ้าโรบอคอปของสาวนุ่นนะ หือ มาแขกข้างไหน
ใช่ไหมเนี่ย
สายมันย่านบ่
เขาเกียร์ยาก
มันต้องคนแบบคับตลอดเนาะยังจะหูใจ โอ้ ห่างจ้ะเนาะได้ถอยเกียร์ใหม่เลยเนี่ย
เอา
เออเอาจ้องไว้ได้หน้าแนมอ่ะเออน่าเออ
ยกตามก่อนยกตามก่อน
ยกไม้ยกไม้ เอาขึ้นมันได้แม่เสียท็อป
อ้าวไม่ได้เหรอ
ขามันจ่อขาพวกกัน
โอ้ เป็นยังไง
เอาเปลี่ยนคนขับอีกแล้วนะคะ
คนที่สามแล้วครับคนที่สามแล้ว
คันรอบนี้บ่ขึ้นกระจอดไว้นี่ล่ะนาแรงจะมาเอาขึ้นเด้อ
เดี๋ยวมาคนเอา
เกียร์มันเข้ายาก
ก็หมายยันแล้วเขาพังแม่ดอกมันเป็นแบบโยกแล้วมันบ่ขึ้นตรงๆอ่ะมันเอียง เพื่อดอกจอกแตก เอา ตัวบางอันนี้นะไอ้งาใหม่ทึ่ง
ไม่ขึ้นเลย
เอาดำเอาดำลงสูงกันโยกเอาดำลงสูงกัน
ยก ยกไหมเสียวุฒิ
บอกเลย ย่านดอกจอกแตกก็สิบ่โยก
เออหมดแดงกัด ดึงเอาก็ได้ล่ะดึงเอาก็ได้ด้วยล่ะ ดึงเอา โซ เสียอะไรมาใส่ไหม ชมกันต่อนะคะรถสาวนุ่นก็ รอโซ่มาดึงนะคะ
ผม60ครับตอนนี้200กว่าแรงครับ
อย่ามาเขาสิเมียนดากได้น่ะ
อยู่นี้อยู่นี้ มาแค่พี่อยู่นี้นี่แล้ว เอาอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ละ
ของเขาสิขึ้นของเขาสิขึ้นของ
โอ้ยเกิดก้อนจะละ
เออขึ้นของไป
เกิดก้อนจะละเอาถอยอันเข้าไปเรื่อยๆก็ละเด้อ
เจ็ด
แห้งแห้ง
ไปเมาคุณแล้วแต่มันถอดใจมีพะแนงไก่แล้วก็ผัดเขียวหวาน
เบิดแล้วค่ะ
ก็คือตอนนี้เนี่ย ตอนแรก มาแล้วเพื่อนเจ้ามาซอยเจ้าแล้ว ใครเป็นผู้โบก
เฮ้ยเราก็เมื่อย
เป็นได้ไงเสียบี
สภาพรถไฟ
เพราะว่า ดึงสองคันเลย ระวังระวัง ก็มาดึงตรง ติดทั้งสองคันนะคะรถสาวนุ่น ก็รถโกแจ็ค บีบี เออ เสียแล้วนี่เสียหนึ่งป๋อง
ติดแต้มแล้วสนาม
โอ้เสียงหินสวด กินกินกินพี่มันเลย ไปกินไปกินเขาเด้อเสียเปา เจ๊เด้รถไถใจเย็น
เดี๋ยวซ่องขาวที่ใส่ป่ะ
เอาเจ้าของเอาไว้ทั้งรถแมันบ่ ที่โทรหาฝน ฝนไม่เขาไปเฮียนวนเอาไว้หมองไหน เขาก็ถามหาซ่องกัน เออจอดได้อยู่บ่แม่นติท่านใดลมบ่
มันฟรีกันบ่หน่อยครับ
โอ้ มันก็เป็นตาพ่อยอยู่บ่ค่อยมัดเนี่ย ดีดฝาท้ายนะคะ กินไม่ได้ถัง น้ำกินอยู่ในถังอย่าไปเปิดเอาเลย อีกคันที่มาด้วยกันนะคะจากบอระบือ เมกา อีกประมาณ10 คัน แค่เราจะไปหากินข้าวกินน้ำใครหิวก็ไปกินก้อนก็ได้นี่ข้าวปุ้น เราเคลื่อนขาไง
ใช่
มันมืด ตอนออกมาแล้ว
เดี๋ยวค่อยขึ้นก็ได้ ตอนนี้รถไถอยู่นี่นะ
อย่าเป่าไปบื้นย่ำสิกลับยังอันนี้
ซีบี้บอกเขาว่าให้รอก่อนก็ได้อย่าเพิ่งขึ้น
แมนถ้ากันไปบืนเปลืองน้ำมันเลยซื่อ
เขาก็อยากขึ้นเนาะ
มันลื่นไง ตอนจะกลับนะค่อยเอาคืนเที่ยเดียว ป้าเจ๊บนหัวแห้งแท้ รถเยอะมากเลยนะคะวันนี้ก็ พยายามจะเก็บบรรยากาศเอิญเพื่อนไปกินข้าวแน่นอน พยายามจะ เก็บบรรยากาศให้หมดทุกคันนะคะฮะ ยกล้อเลยนะหัวหน้า หัวหน้าคอยสั่งเองเจ้าแก้มาสั่งแล้วคอยสั่งยกล้อเอง ห่วยออกโตยกล้อว่าเป็นตีเดียวนี่ โอ้ รถทีมงานเด็กล้านวิวนะคะ รถแฝดของเรา แฝดคนละฝา ตำไปรอนั่นคันมาลบมัน วัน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 อย่างนี้ เร็ว โอ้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 ต้วนแหม โอ้ โอ้นวลนวลนวลต้วนน่ะ โอ้ โอ้แรงตัวนี้ว้ายบัดแลนดินขึ้นมาพ่อบันไดว่ารถคันนี้แหม่เดี๋ยว